สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นพลูด่างกับต้นสาวน้อยปะแป้งค่ะสำหรับต้นแรกนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะ ที่เรียกแบบนี้เพราะว่าใบของเขานะคะ มันเป็นลาย เหมือนเอาแป้งมาทา ลักษณะใบนะคะ ใบจะหยักเล็กน้อยบริเวณขอบ เส้นกลางใบเป็นสีเขียว บริเวณส่วนกลางของใบจะมีสีเหลืองนะคะ แต้มอยู่บนสีเขียว สาวน้อยปะแป้งนี้เป็นพืชที่ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ เอาลำต้นมาปักชำ ต้นจะเป็นข้อเป็นปล้อง อีกต้นหนึ่งนี้เป็นต้นพลูด่างค่ะ สำหรับพลูด่างนี้ก็จัดเป็นไม้เลื้อย ใบเขาจะมีความสวยงามไม่แพ้กันกับสาวน้อยปะแป้งเลยนะคะ ใบมีสีเขียวผสมสีเหลืองค่ะ มี ก้านใบที่ยาว บริเวณรากจะโอบติดกับเสาหรือ วัสดุที่เราให้มันเลื้อยขึ้นนะจ๊ะ เป็นไม้ที่มีความสวยงามประดับ ปลูกประดับไว้บริเวณ หน้าบ้านทำเป็นซุ้มก็ได้ค่ะสำหรับพลูด่างนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กของเขาใบเล็กของเขานะคะสำหรับวันนี้แม่อิ๋วก็ พามาดูความแตกต่างระหว่างสาวน้อยประแป้งกับพลูด่างนะคะ มีความเหมือนกันตรงที่ใบลายเหมือนกัน แต่สำหรับ พลูด่างนี้จัดเป็นไม้เลื้อย ของ สาวน้อยปะแป้งนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม้เลื้อยจะลักษณะคล้ายเศรษฐีวิลสันอะไรอย่างนั้นนะคะ ค่ะและพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ